มงลงเมืองหลวงอันดับ2ของประเทศสวีเดนนะคะ ล่าสุดทางตำรวจได้มีการร่วมมือกับหลายหน่วยงาน บุกเข้าตรวจค้นร้านทอง โรงรับจำนำนะคะ แล้วก็ร้านแลกเปลี่ยนเงินนะคะ เพื่อทำการตัดเส้นทางการฟอกเงินของเครือข่ายอาชญากรรมค่ะ ผลคือสามารถยึดทองคำนะคะ นาฬิกาหรูแบบแบรนด์เนมเยอะมาก รวมถึงเงินสดกว่า 5 ล้านโครนค่ะ ในระหว่างการปฏิบัติการนี้นะคะ เขาได้ทำการตรวจสอบบุคคลหลายร้อยหลายร้อยรายนะคะ ทั่วประเทศสวีเดน แล้วก็เป็นที่มาของการจับกุมหลายรายที่มีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินค่ะ ตรงนี้นะคะนิวอยากจะเตือนคนไทยที่อยู่ในประเทศสวีเดนด้วยกันนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในเครือข่ายนี้นะคะ ที่อาจจะทำผิดเนี่ยควรที่จะหยุดแล้วก็เลิกได้ควรเลิกค่ะ เพราะเขาทำการตรวจสอบหนัก แล้วเขาใช้กฎหมายแบบใหม่ก็คือสามารถยึดนะคะ ยึดอายัดปรับจับนะคะโดยที่ไม่ต้องรอหมายคำพิพากษาจากศาลไม่ต้องรอหมายศาลใช้กฎหมายใหม่ค่ะ เพื่อหากคุณนะคะผู้ผิดหากคุณไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปของทรัพย์สินที่เขาทำการตรวจสอบนะคะ เขาสามารถยึดปรับจับนะคะ แล้วก็อายัดได้แบบโดยไม่จำเป็นจะต้องขอ ใบอนุญาตจากศาลหรือคำพิพากษาจากศาลนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ตอนนี้ทางสวีเดนกวาดล้างหนักมากๆเลยนะคะ เพราะเขามองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องทำการแก้ไขแบบเร่งด่วน เนี่ยค่ะนิวอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ รายละเอียดเนื้อข่าวเพื่อนๆไปอ่านดูนะคะ แต่เนื้อเน้นๆก็อย่างที่นิวแจ้งนะคะ เมืองหลวงอันดับ2ของประเทศสวีเดนมงลงหนัก อันนี้คือการเชือดไก่ให้ลิงดูแบบนิ่มๆเลยนะคะ สวีเดน เมืองสต็อกโฮล์มเนี่ยคืออยู่ในสายตาของตำรวจอยู่แล้วนะคะ แต่เขาเล่นเมืองหลวงอันดับ2ก่อน เพราะคิดว่ามันเป็นแหล่งที่ <laughs> มีที่มาที่ไปที่แบบว่าน่าสงสัยมากกว่านะคะ ก็แปลกเหมือนกันเนาะ และเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ เมืองหลวงอันดับ2หรือเมืองหลวงอันดับ1สต็อกโฮล์มหรือ Göteborg ค่ะที่มีความน่าจะเป็นไปได้ว่าจังหวัดไหนนะคะ หนักสุดในเรื่องของการฟอกเงิน <laughs> โอเคค่ะ